คุณผู้ชมคะมาอีกแล้วเจ้าพลายแคระค่ะ ช้างป่าแต่ว่านิสัยซุกซนซนจริงๆ
ครับ
ครั้งนี้ต้องใช้คำว่า back to school ค่ะ เจ้าพลายแคระไปที่โรงเรียนบุกไปช่วงจังหวะที่เด็กๆเขากำลังเข้าแถวจะเคารพธงชาติพอเด็กๆเห็นเจ้าพลายแคระคราวนี้ก็ต้องหนีกันกระเจิงไปหมดเลยค่ะ
อย่าไม่ต้องลบไป ไม่ต้องลบเข้าไป ค่อยๆค่อยๆ
ปกติตอนเด็กๆเราจะท่องกันนี่คือชอช้างวิ่งหนีใช่ไหมแต่นี่ช้างไม่ได้วิ่งหนี
ครับ ครับ
เด็กวิ่งหนี
ดอเด็กวิ่งหนี
ดอเด็กวิ่งหนีไปแล้ว
ก็เจ้าพายแคระมันไม่แคระอะครับคุณกุ๊กตัวมันใหญ่นะ
ชื่อเขาแคระแต่ตัวใหญ่แล้วบุกเข้าไปที่โรงเรียนทำให้น้องๆนักเรียนกว่า50คนต้องวิ่งหนีเจ้าพลายแคระช้างป่าเขาใหญ่ที่มักจะออกมาหากินในพื้นที่ชุมชนอยู่บ่อยครั้งนะคะแต่ว่าครั้งนี้เจ้าพลายแคระนี่บุกเข้ามาที่โรงเรียนเดินตรงดิ่งเข้าไปที่โรงเรียนบ้านปรางคล้าที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาขณะที่เด็กๆกำลังยืนเคารพธงชาติหน้าเสาธงที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนคุณครูจึงรีบประกาศให้นักเรียนวิ่งหลบไปก่อน แต่โชคดีค่ะที่ครั้งนี้เจ้าช้างป่าพลายแคระนี่เดินเลี่ยงลัดเลาะรั้วโรงเรียนไปบุกเข้าไปไม่ตรงดิ่งไปที่โรงเรียนแต่ว่าลัดเลาะแบบนี้แล้วตรงดิ่งเข้าป่าไปทำให้ครูต้องประกาศอีกรอบคราวนี้
ครับ
ตามนักเรียนมาเคารพธงชาติ พลายแคระไปแล้วกลับมาเคารพธงชาติต่อ
กลับมาเข้าแถว
ทำให้ไม่มีเด็กๆได้รับอันตรายแต่หลายคนก็ตกอกตกใจเพราะว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าพลายแคระสร้างวีรกรรมไว้อย่างมากมายนี่ก็เรียกตัวท็อปเลยตัวท็อปเพราะเฉพาะเมื่อวันอาสาฬหบูชาช่วงวันที่1สิงหาคมวันพระใหญ่มาอีกแล้วแต่พลายแคระครั้งนั้นนี่เดินไปหน้าศาลาวัดเขาใหญ่ญาณสัมปันโนที่มีผู้แสวงบุญเขากำลังเข้าไปทำบุญครั้งนั้นก็ทำให้ผู้แสวงบุญแตกตื่นต้องวิ่งหนีกันไปแบบคนละทิศคนละทางแต่ช้างป่าพลายแคระนี่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าเขาไม่ได้มีนิสัยดุร้ายนะคะเขาเป็นช้างป่าที่ชอบเล่นซุกซนอารมณ์ดีแต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านเนาะเจอแบบนี้ก็ต้องเตือนกันที่สำคัญเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาผลักดันให้เขากลับเข้าป่าไปค่ะ
ครับ ครับ